สวัสดีคุณลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดเข้า ดู คลิปวิดีโอนี้อยู่ก็นี่คือเซ็ตมัมเซ็ตนะครับ ขาย สิบเอ็ด สิบสอง เป็นเซ็ตสำหรับครอบครัวจริงๆครับ เป็นเซ็ตสำหรับวันแม่จริงๆสำหรับท่านที่จะสั่ง แอดมาที่อารุยซูชิหรือแอดที่ไฮโซซูชินะครับทาง ไลน์ Official นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น คืออยากจะนำเรียนอย่างนี้ครับว่ารบกวนสั่งล่วงหน้านิดหนึ่งเพราะว่า ออเดอร์นี้ค่อนข้างที่จะเยอะ เหมือนเอาบุฟเฟ่ไปกินที่บ้านแล้วครับ กินได้ สี่ถึงหก ท่านเลยนะครับซาโจ้ต้องย้ำว่า สี่ถึงหก ท่านเลยนะครับเนี่ย ทั้งหมดนี่นะฮะเนี่ยยำสาหร่าย โมริ อันนี้เป็นเนงิโมริ อันนี้แคลิฟอร์เนียโมริ แซลมอนย่างแซบ ซาบะ อย่างเงี้ย ชิราโอะสลัดแบบนี้ พร้อมกับหัวปลาคาบุโตนิแบบนี้ คือซาโจ้ต้องย้ำนะฮะในเซตหนึ่งมันมีปริมาณที่เยอะมากนะครับฉะนั้นการที่ท่านจะจะจะสั่งนี้อยากให้รบกวนสั่งล่วงหน้าหน่อยแล้วก็มันจะได้มารับได้เลยนะครับ ซุปสี่ข้าวสี่ นี่ฮะเยอะเยอะจริงๆนะครับท่านผู้ชมนี่เท่าที่ซาโจ้ถ่ายอย่างนี้ลูกค้าก็สั่งมาไม่หยุดเลย นี่ครับทำไม่หยุดแต่ละเซตนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมาก ย้ำนะครับเยอะมากเลยครับนี่แหละครับ ทั้งหมดเลยนะครับนี่แค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เยอะไหมครับ เยอะจริงๆนะครับท่านผู้ชมซาโจ้ถึงรบกวนให้คุณลูกค้าได้ ได้สั่งล่วงหน้านะครับแอดไลน์ไฮโซ หรือใกล้ทองหล่อก็แอดทองหล่อนะครับโทรสอบถามได้นะครับที่หน้าเพจร้านนะครับ ทั้งหมดนี่อาดูดีๆนะครับและคุณลูกค้ายังสามารถสามารถซื้อตับห่านหรือปลาไหลในราคาต้นทุนได้นะครับ นะครับในราคาแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนี่ครับอย่างอย่างลูกค้าท่านนี้ก็สั่งตับห่านเพิ่มมาปกติมันจะขายอยู่ห้าร้อย หกร้อยบาทขายอยู่แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหรือจะเป็นปลาไหลก็ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเซตหนึ่งเยอะมากๆดูนะฮะเนี่ยนี่ฮะ นี่ฮะเซตหนึ่งนะฮะเนี่ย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  อ่ะชูแพ็คเลยชูเยอะเยอะเยอะฮะดูเสร็จแล้วน้องเขาก็จะแพ็คอย่างนี้แหละครับ สำหรับใครที่จะสั่งรบกวนนะครับ รบกวนเลยนะครับคุณลูกค้านะครับเพราะว่ามันเยอะแต่ละเซตนี่เยอะมาก ฉะนั้นลูกค้าจะได้ทานของดีของอร่อยนะครับเราก็อยากทำสวยๆจะได้ไม่รีบเร่งเพราะออเดอร์มานี่ก็จะรันไปเรื่อยๆไม่หยุดนะครับ ใกล้ที่ไหนสั่งที่นั่นนะครับ ย่านอารีก็สั่งอารีย่านทองหล่อก็สั่งทอง